สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์ คุณครูจะขึ้นเนื้อหาใหม่นะ ซึ่งเนื้อหาเนี้ยเด็กๆได้เรียนรู้กันไปแล้ว ในการนับจำนวนหนึ่งถึงสิบ ซึ่งเป็นการจัดกลุ่มย่อย จำกันได้หรือเปล่าเอ่ย การจับกลุ่ม ย่อยสองกลุ่มแล้วก็สามกลุ่ม เด็กๆนะพอจำได้เนาะอ่ะวันนี้เรามาเรียนรู้เพิ่มเติม เป็นการนับจำนวน สิบเอ็ดถึงยี่สิบ กับการจัดกลุ่มอ่ะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เราก็ไปเรียนรู้พร้อมกันเลยจ้า จำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ การจับกลุ่มของจำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ สองกลุ่มย่อยอ่ะเด็กๆเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ การจัดกลุ่มของจำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ สิ่งของที่ไม่เกิน ยี่สิบ เราสามารถแบ่งเป็นกลุ่มย่อยสองกลุ่มได้ดังนี้ เด็กๆดูนะคะ ครูให้รถมานำรถมา สิบสอง คันนะ เราจะแบ่งกลุ่มย่อยออกเป็นสองกลุ่มได้อย่างไรอ่ะ เอาด้านฝั่งนี้ก่อน กลุ่มแรก ครูแบ่งให้แปดคันนะ ส่วนที่เหลือ ก็คือสี่คัน ดังนั้น แปดบวกสี่ก็เท่ากับ สิบสอง หรือ เราจะเอา รถสี่คันมาอยู่กลุ่มที่หนึ่ง และเอารถแปดคันมาอยู่กลุ่มที่สองก็ได้ ซึ่งสลับกัน นะแทนสลับกันหนูจำได้เนอะ ครูเคยสอนแล้วการสลับที่บวกนะคะ สี่บวกแปดได้เท่าไหร่ ก็ได้สิบสอง ก็ตรงกับรูปจำนวนรถ ทั้งหมดอ่ะมาดู การแบ่งกลุ่ม อีกแบบหนึ่ง นะ เรายังอยู่ในรถ สิบสอง คันเช่นเดิม เราจะแบ่งกลุ่ม ตัวเลขอะไรกับเลขอะไรบ้างอ่ะมาดูฝั่งนี้ ครูแบ่งกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งเป็น มีรถเจ็ดคัน กลุ่มที่สองมีรถห้าคัน ซึ่งรวมกันแล้วเนี่ย เจ็ดบวกห้า จะได้ทั้งหมด สิบสอง คำ มาดูอีกฝั่งหนึ่ง กลุ่ม กลุ่มที่หนึ่ง มีอยู่ห้าคัน กลุ่มที่สองมีอยู่เจ็ดคัน ซึ่งรวมกันแล้ว ห้าบวกเจ็ด ก็ผลลัพธ์ก็จะได้ สิบสอง เหมือนกันนะ ดังนั้นเนี่ย เวลาเราแบ่งกลุ่มย่อยสองกลุ่มเนี่ย เรามีวิธี แบ่งกลุ่มได้ หลายตัวเลขนะ ขึ้นอยู่กับเรา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เวลาเรารวมแล้วห้ามเกินจำนวนที่กำหนดให้นะ ต่อไป อ่ะ อีก อีกแบบหนึ่งนะ อีกแบบหนึ่งครูจะแบ่งให้ อีกกลุ่มหนึ่งมีหกคัน กลุ่มที่สองมีหกคัน ดังนั้นสรุปแล้วว่าหกบวกหกก็เท่ากับ สิบสอง นั่นเองนะ อ่ะ สรุปได้ว่า ดังนั้นเนี่ยรถสิบสองคันเราสามารถแบ่งกลุ่มย่อยสองกลุ่มได้ดังนี้ แปดกับสี่ เจ็ดกับห้า หกกับหก สี่กับแปด ห้ากับ เจ็ด นอกจากนี้เด็กๆยังสามารถแบ่งกลุ่มย่อยสองกลุ่มอื่นๆได้อีกนะ ไม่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 ใช่เออมีแค่มีแค่ห้า ห้ากลุ่มนี้ไม่ใช่นะลูก เราสามารถแบ่งอีก อาจจะเป็นสิบกับสองก็ได้ หรือสิบสองกับศูนย์ก็ได้นะลูก เนาะ อันนี้คือแค่ยกตัวอย่างนะเด็กๆนะอ่ะ ต่อไป มาดูตัวอย่างกันนะ เมื่อกี้ครูอธิบายแล้ว มาดูซิว่าเด็กสามารถแบ่งกลุ่มเองได้ไหม ครูให้โดนัทมา สิบแปดชิ้น นับกลุ่มที่หนึ่งมีสิบชิ้น กลุ่มที่สองมีแปดชิ้น เรามาจับกลุ่มกันสิ ครูให้สิบเอ็ดมา ช่องนี้เราจะใส่เลขอะไรให้ครบสิบแปด ได้ไหมคะ อ่ะ เอาสิบเอ็ดไว้ในใจสิ แล้วกำมือไว้นะลูก เอาสิบเอ็ดไว้ในใจกำมือไว้ แล้วให้นับถึงสิบแปด หนูเวลาหนูนับหนูชูนิ้วมาด้วยนะคะลูก อ่ะ พร้อมยังกำนิ้วนะลูกนะ อ่ะ สิบเอ็ดแล้ว สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด หนูชูมากี่นิ้วลูก อ่ะ เจ็ดนิ้วถูกต้อง อ่ะ สิบเอ็ดบวกเจ็ดได้ สิบแปด ต่อไป สิบ อ่ะ สิบ เราจะจับคู่กับเลขอะไรได้สิบแปดลูก ใครได้คำตอบแล้วไว้ในใจเนาะ อ่ะ เหมือนเดิม เอาสิบไว้ในใจ นับไปอีกเท่าไหร่ นับ นับให้ถึงสิบแปด อ่ะ ชูนิ้วจ้ากำมือไว้ สิบและสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อ่ะ หนูชูนิ้วเมื่อกี่นิ้วลูก อ่ะ แปดนิ้วถูกต้องนะ ก็ได้จัดกลุ่มสิบกับแปดนั่นเอง ต่อไปครูให้เลขเก้า อ่ะ ดูซิ เราจะเอาเลขอะไรมาจับกลุ่มตรงนี้เพื่อให้ได้สิบแปด เหมือนเดิมลูก เอาเก้าไว้ในใจ กำนิ้วเลย กำมือ กำมือลูก กำมือ แล้วนับไปถึงสิบแปด จะดูซิว่าหนูจะชูนิ้วทั้งหมดกี่นิ้ว อ่ะ เก้าและ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ชูมากี่นิ้วลูก อ่ะเก้านิ้วเก่งมากนะจากกลุ่มเก้าบวกเก้าได้สิบแปดอ่ะต่อไปตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สอง ครูให้เอ่อวัวสิบสามตัวนะกลุ่มที่หนึ่งมีวัวสิบตัวกลุ่มที่สองมีวัวสามตัวเอามาดูสิบเอ็ด กับเลขอะไรเมื่อรวมกันแล้วได้สิบสาม อ่ะกำมือเหมือนเดิมลูกเอาสิบเอ็ดไว้ในใจแล้วนับ ให้ถึงเลขสิบสามเวลานับชูนิ้วขึ้นมาด้วยนะคะอ่ะสิบเอ็ดและสิบสอง สิบสามดังนั้นใส่เลขอะไรคะ อ่ะถูกต้องใส่เลขสองต่อไป เจ็ด เจ็ดเรานำตัวเลขอะไรมาให้รวมกันแล้วได้สิบสามอ่ะกำมือเหมือนเดิมเอาเจ็ดไว้ในใจนับให้ถึงเลขสิบสามพร้อมกับชูนิ้วขึ้นมานะคะเอาเจ็ดและแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามอ้าวชูมากี่นิ้วลูกอ่ะหกนิ้วถูกต้องเจ็ดบวกหกได้เท่ากับสิบสามต่อไปครูให้เลขเก้ามาตรงนี้เราจะหาเลขอะไร บวกกันแล้วได้ได้สิบสามเหมือนเดิมกำมือ เอาเก้าไว้ในใจเอานับถึงสิบสาม เก้าแล้วสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามอันนั้นเลขอะไรลูกอ่ะใช่เลขสี่เพราะชูนิ้วมาสี่นิ้วใช่ไหมเก่งมากจ้ะอ่ะต่อไปอ่ะเป็นการเขียนกลุ่มย่อยสองกลุ่มของจำนวนที่กำหนดให้เนาะหน้าตาไม่หนูเคยเรียนแล้วใช่ไหมลูกอ่าใช่อาจจะง่ายขึ้นแต่ว่าตัวเลขมันจะมากขึ้นเนาะอ่ะมาดูซิว่าครูให้ ครูกำหนดให้มาสิบ สิบสามนะ แยกเป็นสองกลุ่มครูให้เลขแปดมาแปดบวกกับเลขอะไรได้สิบสาม เหมือนเดิมกำมือ เอาแปดไว้ในใจแล้วนับเลขถึงสิบสามพร้อมกับชูนิ้วนะแปดและเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ชูมากี่นิ้วลูกอ่ะห้านิ้วใช่ดังนั้นใส่เลขห้า แปดบวกห้าเท่ากับสิบสามต่อไปครูให้เลขจำนวนสิบสี่มาแล้วก็กลุ่มย่อยกลุ่มที่สองคือเจ็ดเอาหากลุ่มหนึ่งซิจะจ่ายเลขอะไรอ่ะ อ่ะเจ็ดไว้ในใจกำมือเจ็ดแล้วแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ชูมากี่นิ้วลูกอ่ะเจ็ดนิ้วใช่เจ็ดนิ้วอ่ะเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่อ่ะ ต่อไป นะต่อไปครูให้เออครูมีกลุ่มย่อยมา เก้ากับสามให้หนูบวกซิว่าบวกเก้ากับสามบวกเขาบวกได้เท่าไหร่แล้วเอามาใส่ ในกลุ่มนี้นะเขียนตัวเลขแสดงจำนวนที่ได้จากกลุ่มย่อยสองกลุ่มที่กำหนดให้อ้าว เก้าบวกสามได้เท่าไหร่เอ่ย เอากำมือเอาเก้าไว้ในใจเออชูนิ้วมาสามนิ้วลูก นับเก้าและสิบ สิบเอ็ด สิบสอง เท่าไหร่ลูก อ่าใช่เลขสิบสอง อ่ะต่อไป แปดบวกหกได้เท่าไหร่ อ่ะดูซิจะใส่ตัวเลขตัวเลขอะไรลูก อ่ะ ชูนิ้วขึ้นมา ชูนิ้วหกนิ้ว อ่ะหกนิ้วนะ แล้ว เอาแปะไว้ในใจ แล้วนับนิ้วที่ชูแปดแล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ คำตอบคือ สิบสี่ ใช่ค่ะ คำตอบคือ ไม่ง่ายไหมจ๊ะเด็กๆ ง่ายเนอะ เพราะว่าเราเคยเรียนมาแล้ว จำไว้เสมอว่าตัวเลขที่ครูกำหนดให้เนี่ย สะมันมันไม่ใช่เออเฉพาะเป็นจะเป็นเลขเก้าเลขสามหรือเลขแปดเลขหกนะ เราสามารถนำเลขอะไรมาก็ได้ ช่องนี้อาจจะใส่เลขสิบช่องนี้อาจจะใส่เลขสองก็ได้นะ หรือช่องนี้อาจจะใส่เลขเจ็ด ช่องนี้อาจจะใส่เลขเจ็ดก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาหนูใส่ตัวเลขเนี่ย เวลาลงมาแล้วเนี่ย มันจะต้องเป็นผลบวกที่เรากำหนดไว้นะลูกนะห้ามเกินนะ อ่ะถ้าหนูเข้าใจแล้ว หนูก็ลงมือทำแบบฝึกหัด ใช้หนังสือเล่มนี้ให้เด็กๆเนี่ย เปิดไปที่หน้าเจ็ดสิบข้อหนึ่งนะข้อหนึ่งจะมีข้อย่อยหนึ่งถึงสองหน้าเจ็ดสิบเอ็ดข้อที่สองจะมีข้อย่อยหนึ่งถึงหกและข้อที่สามจะมีข้อย่อยหนึ่งถึงหกอ่ะมาดูหน้าตาเป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้ ข้อหนึ่งเนี่ยให้นักเรียนเนี่ย จัดภาพสิ่งของใส่ภาชนะอีกหนึ่งใบ ให้ตรงกับจำนวนตามกำหนดแล้วเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมนะ บางรูปจะให้ตัวเลขมา แล้วหนูก็ดูซิว่าหนูนับดอก หนูนับดอกไม้เนี่ยเออนับดอกไม้ว่ามีเท่าไหร่หนูก็ใส่ตัวเลขลงมานะคะ ส่วนอันนี้ข้อสองนี่คือเป็นมังคุดนะเขาให้ตัวเลขมาแล้วหนูก็นับมังคุดใน ในไอเนี่ยในชามที่ว่ามันมีอยู่กี่ใบหนูก็ใส่ตัวเลขมานะ ต่อไปข้อนี้ข้อที่สอง ให้เด็กๆเนี่ยเขียนกลุ่มย่อยสองกลุ่มของจำนวนที่กำหนดให้ นะเขาให้จำนวนตัวเลขมาและหนูก็เขียนกลุ่มย่อยสองกลุ่ม นะ จะใส่เลขอะไรก็ได้แต่ผลลัพธ์ห้าม ห้ามเกินจำนวนที่กำหนดให้นะลูก ต่อไปข้อสามเขียนตัวเลขแสดงจำนวนที่ได้จากกลุ่มย่อยสองกลุ่มที่กำหนดให้ เขาให้จุกลุ่มย่อยสองกลุ่มมา ดังนั้นหนูจะต้องหาจำนวนตัวเลขข้างบนนะ ซึ่งซึ่งเวลาหาเราหาด้วยวิธีผลบวกใช่ปะลูกอ่ะใช่เนาะเด็กๆเก่งอยู่แล้วเด็กๆทำได้นะคะอ่ะ ถ้าเสร็จแล้วถ้าหนูทำหนูทำเลยนะ งานนี้ส่งเมื่อไหร่แต่ห้ามเกินวันอาทิตย์นะคะอ่ะ bye bye เดี๋ยวพรุ่งนี้ เอ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้เนาะวันจันทร์เจอกันจ้า สวัสดีค่ะ